ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ตรงกับวันที่หนึ่งนะครับเดือนตุลานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับช่วงนี้ก็มีพายุเข้านะครับ ฝนตกนะครับพายุโนรูนะครับเข้ามาในประเทศไทยเรานะครับ วันนี้ผมเองทางสวนบ้านไร่ใบตองผมนะครับก็จะพาทุกท่าน นะครับมาดูวิธีการที่จะดูแลต้นทุเรียนนะครับ ในช่วงหน้าฝนที่มันมีพายุเข้าอย่างนี้นะครับผมทุเรียนบ้านผมนะครับเป็นทุเรียนต่างถิ่นนะครับทุเรียนที่เพชรบูรณ์นะครับ ต้นนี้นะครับเป็นพันธุ์หมอนทองนะครับเราจะมาดูวิธีการดูแลของผมนะครับที่ดูแลในช่วงที่ ฝนชุกๆอย่างนี้นะครับ คือป้องกันเชื้อรานะครับอย่างไรนะครับเพื่อไม่ให้ทุเรียนเราต้นโดนเชื้อราลงแล้วก็ไม่ให้ ต้น โทรมหรือว่าต้น ชะงักการเติบโตหรือว่าการแช่น้ำของโคนต้นนะครับดูจากสภาพแวดล้อมของผมนะครับตรงนี้มันเป็นท้องร่องนะครับเป็นที่นาเดิมที่ผมยกโคกขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงเนี้ย ของผมเนี่ย พื้นที่น้ำท่วมนะครับท่วมพอสมควรแต่ว่าเป็นน้ำป่าไหลละลาดแล้วก็แห้งลงไปนะครับ ก็วิธีการดูแลนะครับก็ทำให้พื้นที่บริเวณโดยรอบเนี่ยนะครับโปร่งที่สุดนะครับเพื่อที่จะไม่ให้การความชื้นได้ได้ก่อตัวหรือเชื้อราเพิ่มนะครับผมแล้วก็การฉีดยานะครับฉีดยา เกี่ยวกับป้องกันเชื้อรานะครับก็ผมจะฉีด ประมาณเจ็ดวันครั้งนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนชุกนะครับหรือถ้าเป็น ถ้าเป็นไม่ใช่หน้าฝนก็จะฉีดประมาณ ประมาณสิบห้าวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับถึงจะฉีดครั้งหนึ่งนะครับของผมเป็นฮอร์โมนที่ผมใช้เองนะครับทำเองเป็นฮอร์โมนขี้ค้างคาวนะครับ แล้วก็ เป็นยาเชื้อราที่ใส่ผสมลงไปในการฉีดพ่นนะครับผม ก็ ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกในต่อต่อไปนะครับตัวนี้เป็นทุเรียนที่ เพชรบูรณ์บ้านเรานะครับเป็นทุเรียนต่างถิ่นนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการทำฮอร์โมนหรือว่าจะมาดูวิธีการปลูกในทุเรียนต่างถิ่นนะครับเนี่ยดูนะครับเป็นใบใบใหญ่ใบหนาเลยนะครับที่ที่ได้รับฮอร์โมนของผมไปนะครับเป็นฮอร์โมนที่เราทำเองขึ้นมานะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ใบงามใบหนาเลยนะครับ ช่วงนี้ก็พายุจะมาอีกแล้วนะครับเนี่ย ฟ้ามืดมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงเราจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันอีกเรื่อยๆครับผม